เริ่มมาเลย โอเคครับผมสวัสดีชาวสุดปอกทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะฮะจะไปงานดนตรีกันนะครับจะไปเที่ยวงานดนตรีกันที่แถวแถวที่ไหนวะเออผมจำไม่ได้นะครับนัดกันไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับผมตอนนี้ประมาณ เก้าโมงครึ่งจริงๆแล้วตอนแรกไอตัวเนี้ยจะได้ไปด้วยนะครับทุกคนเนี่ยจริงๆอะน้องก็ได้ไปด้วยนะรู้เปล่าแต่ว่าอัลฟาก็อดไปนะครับนี่ตอนแรกอันเนี้ยเป็นเบาะของอัลฟานะครับอัลฟาจะได้นั่งเล่นตรงนี้แต่ว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนกันเพราะว่าเมื่อวานนะครับปกป้องได้รับสารมาจากพี่ที่อยู่ที่งานนะครับบอกว่าเอ้ยเดี๋ยววันเนี้ยกรมอุตุบอกว่าพายุแม่งจะเข้ารุนแรงเกือบทั้งวันนะครับคือพวกเราอาจจะไปกางเต็นท์กันนะครับมีตู้แอร์มีเก้าอี้สนามอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีแผน B เก็บเอาไว้นะครับก็คือถ้าเกิดไปแล้วฝนตกหนักนอนเต็นท์ไม่ได้แน่นอนก็เลยต้องไปหาโรงแรมนอนตอนเนี้ยถ้าเกิดมันตกหนักจริงใช่ไหมไอตัวนี้ก็จะเข้าโรงแรมไม่ได้นะครับ น่า <laughs> สงสารก็มีหลายคนคอมเมนต์ถามมานะว่าตอนที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยแล้วปล่อยอัลฟาอยู่บ้านคนเดียวมันอยู่ยังไงอัลฟาไม่เคยอยู่คนเดียวนะครับผมไม่ปล่อยให้มันอยู่คนเดียวแน่นอนอยากให้ทุกคนรู้กันว่าแม่น้องเฟยก็มาอยู่แถวนี้แล้วด้วยแล้วก็ที่ออฟฟิศผมก็มีเด็กๆเยอะมากมายนะครับผมผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลนะครับอัลฟาไม่เคยเหงานะครับใครจะปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวได้นะฮะ โอเคไปออฟฟิศ ออฟฟิศอย่าง เอ โอ กับ L แซงแพ็กเกจเหมือนกันเลยไม่มีใครมาเลยครับ ใครน้องน้ำ นึกว่าไอ้บุ๊กไม่มีใครมาเลย แล้วมึงพร้อมจัดเลย
พร้อมจัดเลยพี่ตื่นเช้าจัด
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผมของสมาชิกที่จะไป
เออเดี๋ยว
งานดนตรีในครานี้นะครับและคนนั้นก็คือแฟนบุ๊กนะครับทุกคนนะครับทุกคนต้องเสียใจนะครับผมกับว่าตลกชื่อดังคนนี้มีแฟนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวก็รอคนมาครบไอ้เหี้ยเหมือนมาทำงานเลย อ่ะไหนๆก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับผมอันแรกจากคุณบัตรดีนะครับผมบอะดอบัตดออีดีเออบัตรดีเอ้ยชื่อแปลกมาก สวัสดีครับพี่อาร์มจากร้านบัตรดีบัตรดีไอ้เหี้ยกูอ่านบัตรดีสัตว์เอ้ยมีรูปและงานฝีมืออยากจะมอบให้นะครับปกติวาดรูปแล้วก็งานฝีมือตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็เป็นยาดมด้วยนะเป็นยาดมครับไม่แน่ใจว่าพี่อาร์มชอบไหมหวังว่าชอบนะคะอุ้ยขอบคุณมากนะครับนี่เป็นรูปวาดนะครับผมของผมแล้วก็น้องเฟิร์นนะครับมีอัลฟาด้วยมีโน่ด้วยโอ้สุดยอด
อุ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นยาดมนะฮะงานฝีมือ เป็นยาดมแล้วก็ทำงานฝีมือนี่หุ้มเอาไว้นะครับผมเออก็เฟี้ยวดีอ่ะต่อไปจากคุณวารุดานะฮะ อองน้องคนนี้เหมือนมึงเลย
น่ารักมากอ่ะ
นักประดิษฐ์ประดอยนี่มีติดนู่นติดนี่
แค่นี้หนูได้มาเหมือนกัน
สวัสดีค่ะพี่อาร์มพี่เฟิร์นพี่แอลหนูชื่อดานะคะหนูเปิดฟาร์มวัวอยู่ที่หนองจอกค่ะคือหนูชอบพี่มากๆเลยนะเห็นพี่ชอบเลี้ยงสัตว์หนูเลยอยากส่งมึงจะบอกนะมึงส่งวัวมาให้กูเนี่ย หนูเลยส่งน้องวัวมาให้พี่ค่ะบ้าน้องวัวคืออะไรเออให้พี่อาร์มพี่แอลพี่เฟิร์นโคตัวนะคะหนูให้พี่อาร์มสองตัวค่ะโอ้โหอัลฟากับมาโน่โชคดีมากๆค่ะที่มีพี่เป็นครอบครัวโอ้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ทิ้ง Facebook ไปให้ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะขอบคุณนะคะที่ทำคลิปออกมาให้เราดูนะคะขอบคุณคำสอนของพี่นะคะที่ทำให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูชอบนั่นก็คือการทำฟาร์มค่ะขอบคุณนะคะเฮ้ยมึงทำฟาร์มอะไรของมึงเนี่ยมีชีวิตจริงๆไหมเนี่ยไอ้บ้าอ่ะ
นี่มันกระทิงด้วยนี่
วัว อันนี้คือควายแอฟริกามันเปิดฟาร์มจริงๆเว้ยเฮ้ย
พี่พอบอลสวัสดีค่ะ
มันจะเพิ่งแซวถ่ายอยู่ มั่วตัวที่ผายเลยดูเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้เขาถึงก่อนกูเล่นก่อนก่อนมาดูจะสิบนาทีเนี่ย
โอ้ยโอ้โหกูครึ่งชั่วโมงกว่า
ไม่อยากด่าไม่อยากจะด่านะ ไม่อยากจะด่านะ
ไอ้เหี้ยนี่เล่นของดาว
ไออองเลือกตัวหนึ่ง
ตัวไหนก็ได้เหรอ
เออเขาบอกให้อองตัวหนึ่ง
พวกพี่เลือกก่อนก็ได้นะ
ชอบไหน
ตัวน้อยๆแล้วกันจะได้ดูแบบว่าไม่เขานี่เขายาวไปหน่อยนึง
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะคุณเอาตัวไหน
ก็ต้องตัวนี้อะดิ
เออนั่นของพี่สองตัวนี้ เพื่อมันเปิดฟาร์มวัวจริงไปเลยอ่ะโอเคนะครับผมคนเริ่มทยอยกันมาแล้ววุ่นวายมากข้างนอกนะครับเสียงเจียวจ้าวมากเลยนะฮะก็บอกไว้แล้วทุกคนก็ถ่ายนะครับผมมีไอ้ดิวถ่ายสบอลก็ถ่ายด้วยนะครับน่าจะพร้อมแล้วแหละเดินทางโย่ No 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 จ้าดาจ้าดาดาดาว เหรอ
ฮัลโหล
ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
เอออยู่ไหนกัน
อยู่ตรงปั๊มตรงทางเข้าปตท ฮัลโหลอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่งานแล้วยังไม่ได้ลงรถยังไม่อะไรเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เออเออเออ
ยังไม่ถึงกันเลย อ่าวันนี้ถึงกับบุ๊กสองคนนะครับแต่ต้องขอถ่ายก่อนว่าไอชิบุ๊กไปซื้อไส้เก่าแล้ว
ใช่ซอยเก่าแล้ว
แต่ก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่นะครับนี่ก็โชว์
นี่ครับ เรามาเขาใหญ่ไงกลัวไม่มีอะไรกินกลางคืนก็เลยห้อยน่องไก่ไว้ หิวๆก็ยกแท้เลย
สร้อยดองไก่ แล้วยังเหมือนเลยเหี้ยกูยิ่งคนในงานมองของไก่ห้อยแบบนี้
วิ่งแซ่บ
เนี่ยมันชอบซื้อของเหี้ยแปลกๆเนี่ยไอ้สัตว์ดีดีไม่ใส่ไอ้ตีนโตมาด้วย
แต่หา โอ้โหใส่ตีนโต๊ะขับรถไม่ได้
รออย่างเดียวนะครับเรามาถึงก่อนเราก็เราแตกขบวน
อ่า
ไม่ได้เข้าขบวนกับเขาก็ต้องรอ ปัญหาของเราก็คือของที่เราเอามาหลังรถเนี่ยนะฮะเอาไปเข้างานไม่ได้นะครับเอ้ยรถเราอะเข้างานไม่ได้แต่ของเข้าได้ก็เลยจะมาฝากพี่ๆอเมริกันนะครับผมนี่พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่ชายเราฝากขนของเราเนี่ยขึ้นรถอเมริกัน <laughs> แล้วก็ให้รถอเมริกันอะเข้างานแล้วก็ไปเอาลงแผนเป็นอย่างนั้นนะครับไปดูเลยพวกเราเดี๋ยวแบบโอ้โห รถเป็นแถวอะของนี่ก็คือแบบว่าสร้างหมู่บ้านได้เลยนะ โอเคครับ หลังจากที่เอ่อเบอร์ดี้ไปสามหลุมนะครับ ก็ทำให้เราอยากจะไปเดินดูงานนะครับโว้โว้โว้วิ่ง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 โอ้ยเดินนายฮะไปดูงานกันว่างานมีอะไรบ้างตอนนี้ขอแห้ง บรรยากาศงานก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะ
ใช่
จริงๆอะคนเยอะแต่ว่าพื้นที่เขากว้าง
จริงกว้างมาก
อุ้ยโต๊ะเหมือนร้านเหล้าเลยอะ
มันอาจจะพอดีแหละ แต่ว่าตัวเราไม่พอดีกับโต๊ะเอง
ใช่ เพอแป๊บเดียวก็ ไม่มีมือจะถือถ่ายแล้วนะครับตอนนี้นี่อยากจะเอาอีกอ่ะจะเอาอีกอ่ะเนี่ยอยากกินอะไรก็ซื้อแม่งให้หมดเพราะตอนนี้หิวจัด บราโวบราโวอัลฟาเตรียมตัวปล่อยวิถีจรวด <laughs>
คือไปดวงจันทร์กันมาทุกคนแล้วผมว่าเนี่ย
อุ้ยมันจะ
ใช่อ่ะอุ้ยมาแล้วอุ้ยซื้อมาด้วยเหรอ กำลังอยากกินอันนี้เลยอ่ะอันนี้นี่นี่
โอ้ยอร่อยอ่ะอันนี้
คนที่อะไรจะห้อยไก่ทอดไอ้สัตว์
น่องไก่น่องไก่
จริงถ้าเกิดกูมีมือเหมือนทศกัณฐ์นะกูซื้อมือมาทุกร้านเลย จริงแม่งโคตรอร่อยมีร้านหนึ่งแม่งเป็นไส้กรอกแล้วก็พันเบคอนหนาเข้าอีก
แบบบ้ามาก
ร้านอ้วนไอ้เจมส์เรียกร้านอ้วน
ร้านอ้วน
ร้านอ้วนอ่ะร้านอ้วนถามว่าทำไมเรียกร้านอ้วนดูดิมันน่ากินนะ
ใช่ นี่ ไส้กรอกพันเบคอนเมื่อไหร่เบคอนพันเบคอน เบคอนที่แม่งมากันเป็นปมอ่าโอเคเดี๋ยวจะเริ่มโอ้ยกูพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วไอ้ด้าม พี่แค่เรียกชื่อ
โอ้สาหลบแม่
มึงจะหลบหน้าหลบตา
ตามันแตกไป
ดูไอ้บุ๊กเลยนะ ไอ้เหี้ยมันแดกไก่ทอดอีกแล้ว
มึงมันคงรอจากเนี่ยทั้งวันเนี่ยที่ใส่มาเนี่ย
มึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
รอ
อ๋อ นี่คือรูปของร้านนี้นะฮะ
สวยสวยสวยหนูมาเช็คดูว่าหนูควรเปิดแฟลชไหม
อ๋อ อุ้ยสวยเนี่ยไอสองคนนี้มันไปรับจ็อบถ่ายตามงานนะครับ
ในแสงตะวันตำนานเล่าขานสงคราม
บินบินอย่าไปอย่าไป อย่าซ้าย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  อย่าอย่าต้องรู้ประกาศต้องรู้ประกาศ ว้าว ว้าว
อ่ะเมื่อกี้ไปซื้อเนื้อย่างแล้วมาคุยกับแม่ค้าว่าอะไร
ผมเบาผมพูดไม่รู้เรื่องตอนไอ้พี่เต้มยืนขำอยู่ข้างหลังจะตายอยู่หน้าร้านเลย
แต้มมันว่าไง
ทีแรกอะมันไปถามแม่ค้าก่อนว่าเออเอาชุดหนึ่งครับมันเป็นแก้วเขาก็บอกว่าเจ็ดไม้ร้อยครับเอาเท่าไหร่คะอ่า เอาเอาเอาร้อยหนึ่งครับ
อย่าชูสองนิ้ว
ชุดหนึ่งผมเอาชุดหนึ่ง
เอาชุดหนึ่ง
เออเอาชุดหนึ่งครับ
จะชูสองนิ้ว
แล้วทุกแล้วทุกคนก็เบรกทุกคนเงียบทุกอย่างเงียบหมดปุ๊บ
เออเออ
สองชุดครับ
จริงเหรอ เออเอาโอเคกำลังจัดโต๊ะเป็นการ drink นะครับผมนี่คือโต๊ะ drink แต่ว่าที่ไม่มีคือไฟมีทุกอย่างยกเว้นไฟนะครับกำลังหาวิธีแก้อยู่ เอาสวยด้วย เซ็นเสื้อตาตาแตกเซ็นเสื้อ เออบรรจงบรรจงพี่ของจิ๋วสามารถแต่งเพลงและเขียนลงไปได้เลยนะสดๆเลยนะ
ได้พี่
หายแล้ว หยอกหยอกหยอก
โอ้โห มันจะยาวไป
อ่า อุ้ยไอ้นี่มันเลือกที่ด้วย
เขาสายคอไปเซ็นไปได้นะพี่สายคอไปเซ็นไป
เฮ้ยนั่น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 สามารถแรปไปด้วยแล้วก็เซ็นไปเลยด้วย เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้เรามาปูซาน
ปูซาน
วันนี้เรามาปูซาน
ต้องเซ็น
มากับอะไรมากับเครื่องไรฟาน
ไหลฟาน
ครับมาคนเดียว
ครับมาคนเดียว
ครับมาคนเดียวไม่ทำอะไรก็ไปยืนเยี่ยว
ยืนเยี่ยว ไอ้เฮียอยากอยากเปลี่ยนเปลี่ยนช่องดูดีกว่ามา ไปยืนเยี่ยว
เฮ้ยน้องไอ้อาร์มเฮ้ยเดี๋ยวมาทำพร้อมให้อาร์ม
ให้เขา พร้อมเฉย
ทำพร้อมให้อาร์ม
นี่มันจะเสียชื่อนะ
ตะวัน
มันจะเสียชื่อไอ้เหี้ย
ตะวันแป๊บนึงคือพี่กุ้งเนี่ยรุ่นใหญ่กว่า
เออเอารุ่นใหญ่ก่อนดิ
พี่กุ้งก่อนพี่กุ้งก่อน
เดี๋ยวกูย้ายไปทำพร้อมให้มึง
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยกัญชาเหรอ
เช้ามาฝาก
อะไรนะผมให้เพื่อนผมไปแล้ว อะไรนะ
พูดไว
เล่นไปแล้วด้วยเมื่อกี้
เล่นซ้ำเล่นซ้ำ
จริงไหมเนี่ย
เล่นซ้ำพี่
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
เป็นภาพที่มหัศจรรย์นะครับสบอนกอกเหล้าสบอน
เฮ้ยอันนี้คือสบอนสบอนกอกเหล้าสบอน
กูบอกอะไรตัวกูเอง
กูไปยืนฟังคาราวานแล้วคนเดินมา พี่สบอนครับผมขอถ่ายรูปอ๋อกูป่าเล่าครับ กูร้องคาราวานแต่ตาบอลไม่ฟังคาราวานครับ
โอ้
เร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เหมือนปิรินย่าจะลุม
โอ้โห เร็วครับโอ้ย
โอ้ยสัตว์ทุกกระตัดเลย โทรศัพท์ก็มี
โอ้ยตายเนี่ย
เอามิกมาให้กูได้
นี่ครับนี่ครับน้ำเปล่าครับ
น้องทุกคนไปแล้วที่ผมโดนมาพักใหญ่แล้วผมบอกว่าเฮ้ยกลุ่มเราอ่ะอเมริกันอ่ะพี่ตูนนะเว้ย
มึง game ไปหมดแล้ว
พี่ตูนนี่ด้วยพี่ตูน
กูยังไม่ game
นี่ด้วยครับนี่นี่นี่
นี่โอ้ยคุณตอบช่องไหนครับคุณตอบช่องไหนครับงานคู่
ช่องไหนครับเนี่ย
เอาเอียงซ้ายไม่ยายรักเอียงซ้ายไม่ยายรัก
อ่ามานี่
เป็นลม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 
ช้อนช้อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วพอแล้ว
เอาเวลาแล้ว
เดี๋ยว
บอล วี เอส บอล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปยืนไปยืนข้างกันดิไปยืนข้างกันดิสองคนเนี้ยยืนข้างกัน
ไม่ไม่ไม่ยืนข้างไม่ได้เดี๋ยวเขาก็กอกผิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหน้าโคตรเหมือน
อร่อยอร่อย
น่ารักพวกผมน่ารัก
มองก็มองก็มองเอาไอ้ไอ้เอา
เห็นไหมพูดเหมือนสบอลด้วย
ไม่พี่เดี๋ยวค่อยกินทีเดียวค่อยกินทีเดียว
ไปแล้ว
ดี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 
โตนพี่โตน
อ่ะ
พี่โตน ขอให้อาร์มดีสุดพี่
นี่
โอ้อาร์มน้องรัก
ผมคือสื่อมวลชนครับ อุ้ยอุ้ย ดีนะขึ้นมาสามนิ้วเอาละครับตำแนวครับผมสบอลกรอกสบอล คนงงกับใครเมาทีเดียวเนี่ย
ไอ้มีนแต่เพื่อนมึงอ่ะ
ให้เนี่ยมันให้เฮ้ยมึงใจบ้างมาพี่บ้างมากินน่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมกูต้องนั่งแล้วทำไมไฟต้องจ่อกูกูผิดตรงไหนกูเป็นผู้ต้องหา support พี่เองพี่เอ้าไอ้
เช็ดปากให้ครับเช็ดปากให้
เย็นเย็นเย็น
ไปฮะเราไปสู้ด้วยกันสู้ฮะเช็ดหน้าครับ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 
จริงจริงๆมันต้องเป็นน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอ
มึงพอแล้วผมกูน้อยๆอยู่อย่าง
ตอนนี้คาราบาวขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะรวมตัวกันไปดูคาราบาวนะครับปัจจุบันนี้เต้นเว้ย
เธอเดี๋ยวเราอายุแป๊บนึง
อามานี่ ไอ้คาราบาวเนี่ยคาราบาวเพลงเราเนี่ยนี่คือแก๊งที่เฟี้ยวที่สุด
แดนเซอร์มาค่ะวันนี้นี่นายแบบนายแบบนายแบบ ตากล้องแบบจ้างมาแพงตากล้องแบบว่า
โอ้ยผู้สื่อข่าว
โอ้โหดูดิจ้างล้านอ่ะจ้างร้อยเล่นล้านเลยเนี่ย
ไปแล้วมั้ง
โอ้ เฮ้ยนักแสดงจ้างร้อยเล่นล้าน
แข็งมากเลยอ่ะ
น้อง น้องเล่นแข็งมาก น้อง คาดคาด คาด คาดน้องเล่นแข็งมากเลย
ผมไม่ได้ออกกล้อง
น้องเล่นแข็งมากครับ
อ่าเดินไงอ่ะ
เดินปกติเดินปกติ
อ่ะปกติปกติ ปกติเดินไง
action
action
โอ้น้องแข็งอีกแล้ว น้องต้องไปฝึกใหม่นะ
เดินธรรมชาติ
นี่ธรรมชาตินี่ได้ครับ ไปเดินไปเดินไปเดินไป เดินไป ถ่ายถ่ายถ่ายนี่เลยพี่ปั๊บ
แล้วเดินเร็วไปปะวะ
โอเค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  โอ้ย
โอ้โหตื่นเต้นนะ
เย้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  ท้องกิ่วเอวไม่ไหว
นึกถึงแม่นุชเลยนะตอนนั้นที่เราไปดูอะเนาะ โอ้ยก็ใกล้ไป โอ้ยก็เห็นจมูกโอ้โห ชมเข้ารูจมูก
อุ้ยตกใจ
ดอลลี่ดอลลี่เล่าดอลลี่เล่า
กูนึกว่าโดนแล้วโดนแล้วโดนชกแน่ โดนชกแน่
มีเรื่องเหรอ มีเรื่อง
แต่กูเดินเป็นเด็กติ๋มเลย
ไหม แล้วสูงกว่าเพื่อนอ่ะ เราสูงอ่ะ
ไม่มีที่เข้า
เอามาครับเหมือนแบบอารมณ์มัน
เลยเลย
ไหนอยู่นี่
เฮ้ยแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ โยนบนเวทีนู่น เฮ้ยบนเวที บนเวทีนู่นป้า
โดดฟุตไปเลย โดดฟุตไปดื้อๆเลย เอาเอาฟุตไปมือเอาฟุตไปเพื่อน เอาฟุตไป
โอเคครับ ตอนนี้ค่ำคืนนะครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปซื้อกัญชากัน
เฮ้ยเป็นเรื่องที่ใหม่มาก
ไม่ไม่เคยทำมาดูกันมาดูกัน เพราะว่าตอนนี้กัญชาเราหมดนะครับที่เอามาโอ้ยกูพูดได้เต็มปากมากๆเลยว่ากัญชาหมดที่เอามานะครับ
ที่เอามา
งั้นเราทำให้มันเป็นเรื่องปกติดีกว่า
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูว่าวิธีการซื้อกัญชาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอดูเบอร์ชัวร์หน่อย
เบอร์ชัวร์เบอร์ชัวร์เมนูเมนูเหมือนร้านอาหารอะเอาเลือกเลย
ดูสิดูสิไหนๆก็เอาเอาแล้วเว้ยเอา
แล้วก็เลือกเลย
กูเลือกไม่เป็นหรอกมึงเลือกกูเหอะ
ดูความเมาที่ ที เอส ซี เนี่ย
อ๋อ
สิบห้า สิบสามที่คือแม่ก้อยดูดระดับแม่ก้อยดูดแบบ อ่าเดือนหนึ่งใช้ทีเท่านี้พอ
งั้นเราเอาแหละเอาสามสิบไปละ
อุ้ย เอาตายอันนี้ไปนอน
โอเคเลิกได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับพันแปด
หกสามสิบแปดพันแปด
พันแปด
พันแปด
โอ้ยเชี่ย อันนี้เขาแถมให้นะครับเลมอนว่ะ
พี่ว่าคนดูคนจะขำหน้าพี่ปะ
ขำปะวะ ไม่รู้ว่าหน้ากูไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ตา ตาเหี้ยกันมากเลยทุกคนเลย
ตาเบี้ยวเลย เราจะไม่สอนหรือยุยงอะไรทั้งนั้นนะครับแค่ทำให้ดูว่างานดนตรีมีแบบนี้มันดีมาก สุดยอดมากเราเราเกิดในยุคที่กัญชาถูกกฎหมายเว้ยดิว โคตรโหด
เดินไปซื้อกัญชาได้สัส
เออ
โคตรเกรียนเลย
ทุกคนเราเกิดในยุคกัญชาถูกกฎหมายเว้ย
พวกเราดูดมาโคตรนานอ่ะทุกคนไม่เคยรู้หรอก
เย้
ต้องหลบซ่อนกันสนุกสนาน
แล้วก็ทำเป็นเมาเหล้า
ที่ไหนได้มากัญชา
พูดได้ไม่เต็มปากโดนด่าไอ้กู ผิดกฎหมาย
โอเคตื่นแล้วฮะที่ต้องตื่นเพราะว่าเขาตัดไฟนะครับตอนคืนตอนที่เขายังไม่ตัดไฟคือแบบโคตรสบายนะเพราะว่านี่ครับมีแอร์มีเต็นท์มีแอร์นี่คือสุดยอดแล้วแต่ตอนนี้คือแบบว่าเขาตัดไฟแล้วก็แดดก็ร้อนมากด้วยนะครับก็คิดว่าจะเก็บของขึ้นรถกันก่อนแล้วค่อยว่ากันเฮ้ยไอ้บุ๊ก อาบน้ำมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
น้ำสะอาดปะ
สะอาดพี่ตรงน้ำฝักบัวสะอาด
โอเคอาบน้ำ สบายตอนนอนลำบากตอนเก็บนะครับ แอร์แอร์เครื่องนี้
ที่มันไม่เคยมี
อุ้ย อากูตัดเลยแล้วก็ให้มันรั่ว เฮ้ยเราบ้านนี้ไม่ไม่ไม่กลับบ้านขนาดเนี้ยพี่เทิร์นไม่กลับบ้านหรอครับ โอ้โหป้องนอนปากเบี้ยวเลยสุดจริง
คนเหมือนเปิดอะท่าเนี้ย
ไอ้ดิวเราจะมุ่งตรงคลองสี่รังสิตเลยหรือว่าหาอะไรกิน เออ
ตรงเนี้ยเดินทางไปตรง สิบนาทีเตี๋ยวเรือรังสิต
จริงเหรอมึงมากินก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตที่เขาใหญ่ อยู่รังสิตไม่เคยแดกรังสิตเลยอยู่อยู่รังสิตแดกโกบอย กูกลับมานะเขาบอกลาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
มันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นี่หว่า
แดดมันแรงกลับมานะ กลับก่อนนะ บ๊ายบายบายครับบ๊ายบาย
ใจใจ
ขับรถดีๆนะ
บ๊ายบายพี่เติ้ลบ๊ายบายบาย เจอกันเจอกันอะไรนะ
พี่เติ้ลนะ
เจอกันพี่เติ้ลเหรอต่ออีกเหรออาไม่ไหวแล้วอาเมากับแก้มเมื่อคืนโอเคตอนนี้เก็บของเรียบร้อยนะครับผมต้องขอขอบคุณอูดดี้ที่ให้แอร์นี้มานะครับผมให้เราได้กลางคืนเย็นหนำสำราญนะครับผมเอ๊ะดู ดูคนนี้ เดี๋ยวแปรงฟัน ดูหน่อยขอดูหน่อย ทำไมเขินมา เขินเป็นคนแปรงฟันเขินโอเคเดี๋ยวไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับไอเดียวรู้จักร้านที่ดีๆเหมาะๆนะครับผมไปดูว่าอร่อยเปล่า มาแล้ว หมูตุ๋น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 กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ย้ายๆโอเคโผล่บ้าน เอาอีกแล้วผมลืมพูดปิดคลิปอีกแล้ว อาจจะไม่เห็นคอนเสิร์ตอะไรมากมายก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะช่วงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมกับการที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่ามีงานเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วว่าผมไปเล่นกับบริษัทฮามไม่จำกัดแท็กทีมนะครับผมก็เป็นงานใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายของผมด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเราเล่นกับเพื่อนเล่นกับ ohana อะไรเงี้ยมันมันดูสนุกสนานนะครับผมแต่พอได้ไปเล่นกับรุ่นใหญ่ๆเขาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราอ่อนดอยมากเลยแต่ยังไงผมก็จะสัญญากับทุกคนนะครับผมว่าผมจะฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกปรือฝีมือให้มันฮากว่านี้ให้มันตลกกว่านี้นะครับพ่อเจี๊ยบเคยบอกผมว่าการเล่นตลกถ้ามีเพื่อนมันจะง่ายกว่าเล่นคนเดียวนะครับผมถ้าเกิดเราไปแล้วเราไม่รู้จักใครไม่สนิทกับใครอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นยากจะสังเกตว่าผมเล่นกับ ohana เนี่ยผมรู้จักเพื่อนไงรู้ว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้นิสัยยังไงรู้ว่าส่งไปให้แล้วจะเล่นได้อะไรเงี้ยแต่พอไปเล่นกับคนอื่นแล้ว มันยากมากนะครับผมยังไงต้องขอเวลาละกันใครที่ไม่ชอบผมในบริษัทฮาก็ขอเวลาผมหน่อยละกันนะครับผมผมจะฝึกปรือให้เก่งขึ้นกว่านี้นะครับโอเคผมติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ เอ โอ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ